อ่ะเวลา
อืม
เดินทางไปของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยเองเนี่ยหรือว่าจริงๆหลายๆทีมของกีฬาไทยแล้วกันเวลาเดินทางไปเนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมที่อ่ะสมมติเป็นทัวร์นาเมนต์ยาวๆแบบเนี้ยเขาก็จะมีอะไรให้ทำอ่ะ
อืม
คือก่อนหน้านี้เจ้าช้าง
ครับ
ช้างมันเอาแบตเตอเลี่ยนไปแปลกใจไหม
ตัดผมตัดผมเหรอ
เออเอาแบตเตอเลี่ยนใช่เอาแบตเตอเลี่ยนไปมึงคือคือโอเคมันดูไม่ถ้าพูดอย่างเงี้ยมันก็ดูเอ้ยก็แค่แบตเตอเลี่ยน
ตัดให้เพื่อน เออ
แต่ตอนนั้นมันคือเดินทางข้ามทวีปไปทวีปแอฟริกาใต้เอ้ยไอ้ทวีปอเมริกาใต้อ่ะ
โคลอมเบีย
เออมันเอาที่ตัดเอาเอาแบตเตอเลี่ยนไปแล้วผมก็งงเฮ้ยมึงเอามาทำไมวะ
เออ
แม่งมันมันไม่ใช่ว่าเออมันคงแบบคงชอบอ่ะเออเมื่อก่อนเออมันก็เอาแบตเตอเลี่ยนไปมันก็ไป
เออ ตัดให้เพื่อน
นั่ง ตัดให้เพื่อนตัดให้เออไอ้บังเวที่เป็นทีมสตาฟไป
อ่า อ่าบังเว
นะครับตัดเฉลิมศรีพ่วงศรีเมื่อก่อน
อ่าประตู
ไอ้ผู้สาประตูเออไปนั่งไปตัดกันไปตัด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 คือมันก็คือมันก็เพลินอ่ะ
ใช้ชีวิตแบบเออมันมันคือครอบครัวของแท้อะอันนี้บอกเลย
เออ อ่า ใช่แล้วก็เออผมว่ามันก็เป็นการรีแลกซ์ไปด้วย
อืม
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬากดติดตาม Subscribe YouTube ของ Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคน